สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหลงเกาะ ชาแนลนะคะ วันนี้น่าจะพามาชิมอาหารญี่ปุ่นนะคะ อยู่ก็อยู่เส้นลาดพร้าวค่ะ ย่านลาดพร้าวนี่เอง ก็อยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ แยกสิบสองนะคะ เลี้ยวเข้ามานะคะ จากปากทางลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ เลี้ยวเข้ามาร้านอยู่ทางขวามือค่ะ อยู่หน้าปากซอยแยกสิบสองเลยนะคะ ร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ร้านนี้นะคะ เขาชูโรงเรื่องซูชิชิ้นเริ่มต้นนะคะ ชิ้นละสิบบาท นี่ ชิ้นละสิบบาทก็จะมีปูอัดกับไข่หวานนะคะ แล้วก็จะไล่เรียงรา-ราคากันมานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่นะก็จะเปิดเจาะทุกหน้าเลยนะคะ ของเมนูของร้านนะคะ ทุกหน้าเลย เรามาดูกันซิว่ามีเมนูไหนน่าสนใจบ้าง ราคาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีตัวไหนที่อยากจะลองชิมบ้างนะคะ เดี๋ยวน่าจะเปิดให้ดูแบบนี้นะคะ ทุกๆหน้าเลย เป็นไงเอ่ยนะคะ ก็เนี่ยนะมีในใจแล้วนะ ว่าจะสั่งอะไร เดี๋ยวเรามาดูไล่กันนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาสั่งอาหารกันนะคะ นี่ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ซุปมิโซะ คีบหอยก็มีนะคะเนี่ย ราคาก็กลางๆนะคะ ไม่แพงมาก แล้วก็ไม่ เอ่อ ไม่ถึงกับว่าถูกจนเกินไปนะคะ ก็โอเคค่ะ ราคาโอเคเลย นี่ก็มีน้ำเปล่า น้ำเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็ทางร้านนะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นข้าวหน้าปลาไหลภูเขาไฟนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีใบแบบนี้มาให้เราติ๊กค่ะ ติ๊กเลือกเมนูนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เมนูที่เราสั่งนะคะ แตนแตนเป็นไงบ้าง น่าทานไหมล่ะ นี่ หืม ดูแบบน่ากินมากๆ ปลาไหลก็ชิ้นใหญ่เลยนะคะ นี่ เราก็จะสั่งเป็นเมนูกลางๆนะคะ ที่เราอยากจะชิมนะคะ วันนี้ก็มีแซลมอนซาซิมิ ท้องแซลมอนซาซิมินะคะ แล้วก็มีโรแซลมอน crunchy spicy นะคะ นี่ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบเหมือนแป้งเทมปุระนะคะ อืม น่าทาน แล้วก็ข้าวหน้าปลาไหลค่ะ ปลาไหลก็ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ราดซอสนะคะ อันนี้ก็ทาโกยากิค่ะ อืม ราดซอสแล้วก็เครื่องนะคะ ปลาหมึกแห้งข้างบนนะคะ กับสาหร่ายเต็มเลยค่ะ จัดเต็มมาก น่ากินน่ะ ต่อมาเริ่มเลยค่ะ ซุปมิโซะหอมๆค่ะ อืม กลิ่นโชยแล้ว ท้องเริ่มร้องแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเครื่องเคียงยำสาหร่าย คีบหอยเชลล์ปรุงรสนะคะ แล้วก็หอยลายสไปซี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราต้องมาเคลียร์โต๊ะนะคะ ขอจัดเต็มนะคะ เคลียร์โต๊ะให้เรียบเลยนะคะ ให้เกลี้ยงทุกเมนูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปมัมมัมก่อนนะคะ แล้วก็ขอฝากช่องหลงเกาะนะคะ ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็จะพาไปที่ไหนยังไงนะคะ หรือว่าไปเที่ยวไปกินไปอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดนะคะ จะได้ไม่พลาดที่จะไปด้วยกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ จะแจ้งราคาให้ดูนะคะ ว่าเมนูที่สั่งไปนะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ